คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะ เรามาดูค่ะ แนวทางหวยรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 63 นะคะ เรามาดูกันที่ไทยรัฐค่ะ ไทยรัฐให้เลข 7 นะคะ เลข 1 ค่ะ เลข 9 ค่ะ เลข 3 ตรงกลางคือเลข 5 นะคะ ต่อไปค่ะเป็นของเดลินิวนะคะ เดลินิวให้เลข 4 ค่ะ เลข 0 เลข 7 เลข 3 เลข 1 เลข 5 แล้วก็เลข 8 นะคะ เดลินิวให้เด่นที่เลข 4 กับเลข 3 นะคะเพื่อนๆ ไปดูกันต่อที่บางกอกทูเดย์ค่ะ บางกอกทูเดย์ให้เลข 5 เลข 0 เลข 5 เลข 7 เลข 4 เลข 8 แล้วก็เลข 1 นะคะ ต้อมจะแยกออกมาเลยนะคะเพื่อนๆว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะของไทยรัฐ ไทยรัฐนะคะ ไทยรัฐจะมีเลข 1 เลข 3 เลข 5 เลข 7 เลข 9 ค่ะ เดลินิวนะคะ เดลินิวจะมีเลข 0 เลข 1 เลข 3 เลข 4 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 9 นะคะ บางกอกทูเดย์ค่ะ บางกอกทูเดย์มีเลข 0 นะคะ เลข 1 เลข 4 เลข 5 เลข 7 แล้วก็เลข 8 ค่ะ นะคะเพื่อนๆเป็นเดลินิวจะเป็นเลข 7 กับเลข 8 นะคะ เลขเด่นนะคะเพื่อนๆ เลข 5 นะคะ ตัวนี้ค่ะ เลข5ค่ะเพื่อนๆ50นะคะ53ค่ะ58ค่ะ เลขรองนะคะ คือเลข7ค่ะ เลข7นะคะ70 73 78ค่ะ เลขกันนะคะ กันเลขเบิ้ลค่ะเพื่อนๆ อย่างที่ตั้มให้ไปแล้วนะคะเลขออกวันอังคาร ส่วนมากจะเป็นเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆเลขเบิ้ลจับมาเลยค่ะตัวแรก55นะคะ33ค่ะ อีกตัวหนึ่งก็คือ44นะคะ ส่วนอันนี้เป็นเลขที่ต้อมชอบนะคะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่มีแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1ธันวาคมนะคะ นำเลขของต้อมไปเป็นแนวทางได้นะคะต้อมชอบเลขค่ะ13 14 18อีกตัวหนึ่งนะคะ19ค่ะเพื่อนๆ อย่างที่ต้อมเคยบอกไว้ทุกคลิปแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบเลขที่ต้อมจับออกมาสามารถนำเลขในตารางไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกทูเดย์มาจับคู่กันเองได้นะคะเพื่อนๆที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมซื้อตัวกลับค่ะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชอบเล่นเลขวิ่งนะคะเลขรูดนะคะ สามารถวิ่งเลข5ค่ะ รูดเลข1นะคะเน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเลขเบิ้ลค่ะ ต้องแถมเลขเบิ้ลไปอีกตัวหนึ่งนะคะเลขนี้ค่ะ 22 นะคะ คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆ ทุกคนโชคดีนะคะ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญด้วยนะคะ ทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญค่ะเพื่อนๆ จะได้ถูกหวยทุกๆ งวดนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าต้อมจะมีเลขเด็ดเลขดังอะไรมาให้เพื่อนๆ ดูนะคะ คอยชมคอยติดตามกันได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของต้อมค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย